ท้องฟ้า ที่กำลังจะมืดครึ้ม ดูไปแล้ว เหมือนฝนกำลังจะตกลงมาหาใหญ่ กับสายลมเย็นๆ ที่พัดมาอย่างรุนแรง ในช่วงบ่ายแก่ๆของวันนี้ น้ำ สาวใหญ่วัย สี่สิบห้า ปี เธอกำลังมีความสุข กับการกินไอติมแท่งใหญ่ ที่นบ เด็กหนุ่มน้อยวัย ยี่สิบสอง ปี เขาเป็นวินมอไซค์รับจ้าง ที่หน้าปากซอย ใกล้ๆกับบ้านพักของเธอ และเขาเอามาฝากเธออีกครั้งเช่นเคย หลังจากที่นบ เด็กหนุ่มน้อยวัย ยี่สิบสอง ปี เขาชอบ ที่จะเอาไอติมมาฝากเธออยู่เป็นประจำก่อนหน้านี้ กับไอติม ที่รสชาติแสนอร่อย หอม หวาน แท่งใหญ่ที่เธอโปรดปรานเป็นอย่างยิ่ง นบ เด็กหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปี เขามีรูปร่างสูงใหญ่ ราว หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร ผิวสีแทน ผมสั้นทรงสกินเฮด หน้าตาคมเข้ม และรอยสักทั้งตัวของเขา มันทำให้นาง สาวใหญ่วัย สี่สิบห้า ปี เธอดูจะชื่นชอบมากเป็นพิเศษ นบ เด็กหนุ่มน้อยวัย ยี่สิบสอง ปี เขาเพิ่งที่จะรู้จักกับเธอ เมื่อราวหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ จากการที่เธอ เคยใช้บริการมอไซค์รับจ้างของเขาอยู่เป็นประจำ น้ำ สาวใหญ่วัย สี่สิบห้า ปี เธอเป็นแม่ม่ายสายเหงา สายเปลี่ยว และเธอชอบสนุกไปเรื่อยๆ ไม่จริงจังกับชีวิตมากนัก เธอสวย ผิวขาว ผมยาว และเธอสูงราว หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร โดยรวมแล้ว เธอเป็นผู้หญิงที่สวยมากคนหนึ่ง และเธอ ตกพุ่มไม้มานานหลายปีแล้ว และช่วงนี้ เธอกำลังชื่นชอบเด็กหนุ่มเป็นพิเศษ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะหน้าตาดี คมเข้ม และที่สำคัญ รูปร่างที่สูงใหญ่ บึกบึน แข็งแรง แน่นไปทั้งตัวของเขา มันยิ่งเพิ่มความสนใจให้กับเธอเข้าไปอีก กับอากาศที่มืดครึ้ม และร้อนอบอ้าวแบบนี้ น้ำ สาวใหญ่วัย สี่สิบห้า ปี เธอดูจะมีความสุขกับรสชาติของไอติมเป็นอย่างมาก และเธอ ค่อยๆที่จะกินไอติมมานานนับชั่วโมงแล้ว มันอร่อย หอมหวานซะเหลือเกิน เด็กหนุ่มเอง เขาก็ happy และมีความสุขมาก ที่น้ำเขา enjoy กับรสชาติของไอติมที่เขานำมาฝากเธอในครั้งนี้ ฝนเริ่มที่จะตกลงมาแล้ว และค่อนข้างที่จะแรงมากซะด้วย เสียงของฝนที่กระทบกับหลังคา มันกลบเสียงทุกอย่างที่เกิดขึ้น และความสุขที่ออกมาอยู่ตลอดเวลา จนหมดสิ้น และมันยาวนานต่อไปเรื่อยๆ โดยที่สายฝน ก็ไม่มีทีท่า ว่าจะหยุด หรือว่าเบาลงเลยแม้แต่น้อย กับความสุข และอิ่มอร่อย จนแน่นจุกไปหมดของบ่ายวันนี้ น้ำ สาวใหญ่วัย สี่สิบห้า ปี เธอดูมีความสุขมาก กับเวลานานหลายชั่วโมงที่ผ่านไป กับสายฝนที่โปรยปลาย และอากาศที่เย็นลงแล้ว จากที่ก่อนหน้านี้ มันร้อนอบอ้าวซะเหลือเกิน น้ำ สาวใหญ่วัย สี่สิบห้า ปี เธอสบตากับเด็กหนุ่มน้อย แล้วส่งยิ้มที่หวานซึ้งให้กับเขาอยู่ตลอดเวลา